คุณกำลังรับชมร้อยเรื่องราวครับร้อยเรื่องราวคลิปนี้พาไปเปิดความเชื่อเรื่องราวของนกแสกที่บินวนและเกาะหลังคาบ้านคือลางร้ายจริงหรือไม่มาไขคำตอบกันครับ จากความเชื่อที่ว่านกแสกเป็นนกผีหรือสัญลักษณ์แห่งความตายถ้าบินวนหรือร้องเสียงดังที่บ้านหลังไหนก็มักจะมีคนตายนั้นมีมานานแล้วแม้ว่าจะไม่มีเหตุผลยืนยันเลยในทางวิทยาศาสตร์ความเชื่อเกี่ยวกับนกแสกแตกต่างกันไปในแต่ละภูมิภาคขณะที่คนไทยเชื่อว่านกแสกเป็นนกอัปมงคลอินเดียกลับเชื่อว่านกขนาดกลางชนิดนี้เป็นนกของพระลักษมีผู้เป็นเทวีแห่งโภคทรัพย์และความเจริญงอกงามทางการเกษตร ชาวฮินดูในแคว้นเบงกอลเชื่อว่าถ้านกแสกมาทำรังที่บ้านใครจะนำโชคดีมาให้เจ้าของบ้านจะได้รับทรัพย์สินเงินทองอันเป็นความเชื่อที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงกับคนไทย ไขปริศนาความเชื่อเพราะเหตุใดนกแสกขึ้นชื่อว่าเป็นนกแห่งความตายในอดีตเรามักเคยได้ยินตำนานหรือคำร่ำลือต่อๆกันมาช้านานว่าหากนกแสกกระพือปีกและส่งเสียงร้องบนหลังคาบ้านหลังไหนจะทำให้คนในบ้านหลังนั้นเสียชีวิตหรือเกิดความอัปมงคลขึ้นได้แต่น้อยคนนักที่จะทราบถึงสาเหตุและความเป็นมาของความเชื่อเหล่านั้นว่าเพราะเหตุใดนกชนิดนี้จึงกลายเป็นนกแห่งความตายเหตุที่คนส่วนใหญ่เชื่อกันว่านกแสกเป็นนกผีหรือนกแห่งความตายนั้นเกิดขึ้นจากสาเหตุต่างๆดังนี้ นกแสกมีดวงตากลมโตสีดำเมื่อแสงไฟมากระทบก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงทำให้ดูลึกลับน่ากลัว ด้วยความที่นกแสกมีช่วงปีกใหญ่และยาวทำให้เวลาบินจึงดูน่ากลัวโดยเฉพาะเวลาบินเพื่อออกหากินในเวลากลางคืนนกชนิดนี้จะบินผ่านความมืดไปอย่างเงียบกริบและรวดเร็วมากจนมองตามไม่ทันทำให้เห็นว่าเป็นนกสีขาวขนาดใหญ่หรือทึกทักไปเองว่าเป็นภูตผีปีศาจล่องลอยอยู่เวลาที่นกแสกบินเพื่อออกหากินในเวลากลางคืนนั้นมักส่งเสียงหวีดแหลม 2-3 ครั้งอย่างน่ากลัวโดยเฉพาะเวลาได้ยินเสียงร้องของมันช่วงพลบค่ำก็ชวนให้ขนลุกขนชันเลยทีเดียว นกแสกเป็นนกที่ออกหากินในเวลากลางคืนเวลาที่มองหาเหยื่อก็มักจะบินไปเกาะตามมุมมืดของหลังคาโบสถ์ยอดเมรุ หรือต้นไม้ใหญ่ เวลาที่นกแสกตกใจและข่มขวัญศัตรูนั้นมันมักทำตาโตและส่ายหัวไปมาจนทำให้รู้สึกน่ากลัวด้วยความที่คนส่วนใหญ่เชื่อกันต่อๆมาว่านกแสกเป็นนกผีหรือนกแห่งความตายพวกมันจึงมักถูกขับไล่ออกจากชุมชนและย้ายไปอาศัยอยู่ตามป่าช้าที่เงียบสงบทำให้ยิ่งเชื่อกันไปใหญ่ว่าเป็นนกผีความเชื่อเรื่องนกแสกนั้นคนแต่ละชาติย่อมมีความเชื่อที่แตกต่างกันไป เรามาดูกันครับว่าคนไทยและคนต่างชาติมีความเชื่อในเรื่องนี้กันอย่างไรบ้าง ความเชื่อของคนไทย เชื่อกันว่านกแสกเป็นนกแห่งความตาย นกบินข้ามหลังคา เกาะบนหลังคา หรือบินวนและส่งเสียงร้องที่บ้านของใคร ก็จะทำให้คนในบ้านหลังนั้นเสียชีวิตภายใน 3-7 วัน หรือถ้าคนในบ้านมีอาการเจ็บป่วยอยู่แล้ว ก็อาจเสียชีวิตได้ภายใน 3-7 วันเช่นเดียวกัน แต่บางตำนานเล่าว่านกแสกเป็นพาหนะของพระยมที่เป็นทูตนำทางล่วงหน้ามาก่อน เพื่อหมายตาคนที่ใกล้จะเสียชีวิต และบ้างก็เชื่อว่านกแสกนั้นเป็นพาหนะของพญายม ซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งความตายที่พาวิญญาณของผู้เสียชีวิตไปสู่ยมโลกนั่นเอง ความเชื่อของชาวกรีกและโรมัน เชื่อว่านกแสกเป็นพาหะของโรคระบาดและนำลางร้ายมาให้ หากนกชนิดนี้ปรากฏที่บ้านหลังไหน ก็จะทำให้คนในบ้านหลังนั้นเจ็บป่วย แต่ว่าจะไม่ถึงขั้นเสียชีวิตเหมือนกับความเชื่อของคนไทย สำหรับความเชื่อของชาวอิตาลี ชาวอิตาลีเชื่อว่านกแสกเป็นสัญลักษณ์แห่งความตาย อย่างเช่น ชาวบ้านที่อาศัยอยู่บนเกาะซิซิลี ก็เชื่อกันว่าถ้านกชนิดนี้ส่งเสียงร้องใกล้กับบ้านที่มีผู้ป่วย ก็จะทำให้ผู้ป่วยคนนั้นเสียชีวิตภายในเวลา 3 วัน แต่ถ้าไม่มีผู้เจ็บป่วยอยู่ในบ้านหลังนั้นเลย ก็จะทำให้คนในบ้านที่มีสุขภาพดีนั้นเกิดอาการเจ็บป่วยขึ้นได้ โดยเฉพาะอาการต่อมทอนซิลอักเสบ ถัดมาความเชื่อของชาวอินเดีย ชาวอินเดียเชื่อว่านกแสกเป็นนกของพระลักษมี ซึ่งเป็นพระเทวีแห่งโภคทรัพย์หรือโชคลาภและความเจริญงอกงามในด้านการเกษตร เนื่องจากนกชนิดนี้ช่วยกัดกินหนูที่ทำลายไร่นาและผลผลิต ส่วนชาวฮินดูในแคว้นเบงกอลนั้นเชื่อว่าหากนกแสกทำรังที่บ้านหลังไหน ก็จะนำความโชคดีมาให้แก่เจ้าของบ้านหลังนั้นทำให้เจ้าของบ้านและคนในบ้านหลังนั้นมีโชคลาภและทรัพย์สินเงินทองมากมายนั่นเอง จากความเชื่อที่เล่าต่อๆกันมา นกเกาะหลังคาบ้าน นกแสกนั้นมักจะไม่มาให้เราได้พบเห็นบ่อยนัก แต่เมื่อนกแสกมาเกาะอยู่บนหลังคา ตามโบราณแล้วเชื่อกันว่าบ่งบอกถึงลางร้ายภายในบ้านหลังนั้น เรามารู้จักลักษณะของนกแสกกันครับ นกแสกมีลักษณะใบหน้าเป็นรูปหัวใจและมีขนสีขาว ขอบรอบนอกจะมีขนเป็นสีน้ำตาลเข้ม ดวงตาดำกลมโต คอสั้น ปากเรียวแหลมงุ้ม หรือจะงอยปากเป็นตะขอ ปีกยาว ขายาว และแข็งแรง หางค่อนข้างสั้น มีขนปกคลุมถึงปลายนิ้ว ปลายนิ้วเป็นกรงเล็บยาวแหลมงุ้ม เล็บนิ้วกลางหยักคล้ายฟันเลื่อย มาดูวิธีการไล่นกแสกกันครับ เมื่อนกแสกบินมาเกาะที่หลังคาบ้าน ให้นำดอกไม้ธูปเทียนสุรามาบอกเล่า หรือเพิ่มเติมเครื่องเซ่นแก้เคล็ด ยกตัวอย่างเช่นข้าวสาร ข้าวตอก ผ้าแดง ผ้าขาว และเงินทองเป็นต้น บางพื้นที่ก็ว่ากันว่าหากนกแสกบินมาเกาะบ้านใคร ต้องทำน้ำมนต์มารดบ้าน เพื่อเป็นการขับไล่ความชั่วร้ายออกไปนั่นเอง ความเชื่อทำให้เกิดการทำร้ายนกแสก เมื่อเห็นนกแสกบินวนอยู่เหนือหลังคาบ้าน หรือเกาะที่หลังคาบ้าน และเชื่อว่าหากนกแสกเกาะหลังคาบ้านนั้น เชื่อว่าจะมีลางร้าย คนในบ้านจะเสียชีวิตภายใน 3-7 วัน เลยเกิดการทำร้ายนกแสกขึ้น ทั้งที่ความจริงแล้วนกแสกนั้นสามารถช่วยกำจัดสัตว์ที่เป็นศัตรูพืชให้เกษตรกร และเป็นหนึ่งในตัวควบคุมปริมาณสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศให้สมดุล เมื่อความเชื่อเกี่ยวกับนกแสกที่บอกว่าเป็นนกที่น่ากลัว ดวงตาสีดำ เมื่อกระทบกับแสงไฟ ดวงตานั้นจะเป็นสีแดง ทำให้เกิดความกลัว และยังบวกกับความเชื่อที่ว่านกแสกเป็นนกที่ไม่ดี เป็นสิ่งชั่วร้าย จนนำพาให้มีการทำร้ายนกแสกเกิดขึ้น และถือว่าเป็นการทำร้ายสัตว์ที่มีประโยชน์ต่อธรรมชาติด้วย ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคลและดุลพินิจนั่นเอง ปัจจุบันนกแสกเป็นนกที่หาได้ยาก ในกรุงเทพมหานครไม่มีแล้ว ต้องไปตามพื้นที่ห่างไกล ในต่างจังหวัดถึงจะพบเจอ ฤดูผสมพันธุ์และวางไข่ของนกแสกส่วนมากอยู่ระหว่างเดือนกันยายน ถึงพฤศจิกายน แต่หากบริเวณที่อยู่อาศัยมีอาหารมากพอ ก็อาจวางไข่ได้ตลอดทั้งปี เมื่อนกแสกจับคู่กันแล้ว การเกี้ยวพาราสีจะเกิดขึ้นบริเวณที่มีแสงสว่างไม่มากนัก โดยนกสองตัวจะเกาะอยู่บนกิ่งไม้หรือตามขื่อบนเพดาน ส่งเสียงครางสลับกับใช้จะงอยปากกระทบกันดังแก๊กแก๊กแล้วค่อยๆขยับเข้ามาชิดกัน จากนั้นจึงมีการเอาข้างแก้มถูกกันไปมา ตัวผู้ที่มีขนาดเล็กกว่าจะยืดหัวและคอขึ้นด้านบนพร้อมกับพองขน นกตัวเมียจะโยนตัวแกว่งไปมา ในขั้นสุดท้ายนกตัวผู้จะเริ่มผสมพันธุ์ด้วยการใช้ปากจิกขนคอของตัวเมียก่อนขึ้นทับ เมื่อผสมพันธุ์แล้วตัวเมียจะวางไข่และกกไข่ โดยมีตัวผู้เป็นฝ่ายหาอาหาร ไข่ของนกแสกมีสีขาว ยาวประมาณ 4 เซนติเมตร ปกติวางไข่ครั้งละ 5-7 ฟอง เฉลี่ยใช้เวลาฟักประมาณ 32-34 วัน ไข่แต่ละฟองฟักไม่พร้อมกัน ขณะที่ตัวที่ฟักออกมาก่อนมีขนสีขาวอุยขึ้นแล้ว แต่ตัวที่ฟักออกมาทีหลังยังเป็นตัวแดงๆ อีก1เดือนต่อมาขนจึงเริ่มเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลแดง เริ่มมีรูปร่างคล้ายพ่อแม่นก โดยเฉพาะปรากฏวงหน้ารูปหัวใจ หลังจากใช้ชีวิตเติบโตอยู่ในรังประมาณ 60 วัน จึงบินออกจากรังไปหาแหล่งอาหารและที่อยู่ใหม่ นกแสกเป็นนกประเภทเดียวกับนกฮูกนกเค้าที่มีนิสัยกลืนกินเหยื่อที่จับได้ทั้งตัว ถ้าเหยื่อที่มีขนาดใหญ่ก็จะฉีกออกเป็นชิ้นแล้วกลืนกิน โดยไม่แยกกระดูกหรือขนออกมา แตกต่างจากนกเหยี่ยวหรือนกอินทรีที่จะฉีกเหยื่อกินเฉพาะส่วนที่เป็นเนื้อ ส่วนต่างๆของเหยื่อที่เป็นกระดูกหรือขนที่ไม่ได้ถูกส่งผ่านไปตามท่อของระบบย่อยอาหารที่จะขับถ่ายเป็นมูลออกมา จะถูกรวมเป็นก้อนเก็บไว้ภายในกระเพาะ รอเวลาสำรอกออกมาทางปาก ตามโพรงหรือหลังคาโบสถ์ที่นกแสกเข้าไปอาศัย ซึ่งมีเศษซากของเหยื่อให้เห็นเกลื่อนบริเวณ เมื่อพบเห็นก็ทราบได้ทันทีว่ามีนกประเภทนี้อาศัยอยู่ และรู้ว่านกกินอะไรเป็นอาหาร ตามปกติแล้วนกแสกจะอยู่กันเป็นคู่หรือครอบครัว ไม่ชอบรวมฝูงใหญ่ๆ ชอบอาศัยอยู่ตามวัด หรือสิ่งก่อสร้างที่ไม่มีคนรบกวน ทุกวันนี้จำนวนประชากรนกแสกลดลงจากสาเหตุสำคัญคือถูกล่า หรือขับไล่ออกจากโพรงที่อยู่อาศัย เพราะคนกลัวว่านกแสกเป็นนกผีที่จะนำสิ่งชั่วร้ายมาให้ เป็นลางบอกเหตุความตาย ที่พักพิงของนกแสกจึงเหลือเพียงซอก หรือโพรงใต้หลังคาโบสถ์ในวัดเก่าๆ หรือวัดเล็กๆตามต่างจังหวัด หากเป็นวัดใหญ่หรือวัดที่มีชื่อเสียงจะไม่ค่อยพบนกแสก เนื่องจากถูกกล่าวโทษว่าเป็นนกตัวการสร้างความสกปรก ขณะที่โรงนาเก่าๆบ้านร้าง ต้นไม้ใหญ่ที่มีโพรง พอจะเป็นที่ทำรังก็มีจำนวนลดลง นอกจากนี้สาเหตุสำคัญอีกประการที่มีผลต่อความอยู่รอดและจำนวนนกแสกคือการใช้ยาฆ่าแมลงเพื่อกำจัดศัตรูพืช นี่คือเรื่องราวของนกแสกตามความเชื่อของประเทศต่างๆครับ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ nationtv.tv อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดสารคดีดีๆแบบนี้ครับ